สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำหลากหลายวิธีในการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ในแบบจอเล็ก ย่อจอ ปิดหน้าจอ สลับแอปอื่นได้ ซึ่งทำได้ง่ายๆ และทำได้ฟรี แต่วันนี้ผมมีแอปดีเป็นศรีคู่เครื่องใหม่ล่าสุด ซึ่งน่าสนใจมากและน่าใช้สุดๆ เพราะเราสามารถเปิดดูคลิปจาก YouTube แบบจอเล็ก ย่อจอ ปิดหน้าจอ ผ่านแอป YouTube ได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องไปทำผ่านแอป Safari ให้ยุ่งยาก ไม่ต้องทำผ่านคำสั่งลัด ไม่ต้องมีบัญชี YouTube Premium แถมยังทำได้ง่ายสุดๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ PIP Picture in Picture Video แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี แต่จะมีโฆษณาแสดงขึ้นมาบ้างนะครับ ถ้าต้องการปิดการแสดงโฆษณาสามารถอุดหนุนนักพัฒนาแอปได้ในราคาถูกมากครับ แค่ 35 บาทเท่านั้น จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดครับ ไม่ใช่การสมัครใช้บริการรายสัปดาห์ รายเดือนหรือรายปีครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องเปิดแอป PIP ที่เพิ่งติดตั้งไปเลยครับ ใช่ครับ ไม่ต้องเปิดแอปอะไรทั้งนั้น กดเปิดแอป YouTube ได้เลย เมื่อเจอวิดีโอที่เพื่อนๆจะดูแล้ว ให้แตะปุ่มแชร์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา ปัดรายการไปทางขวาสุด แล้วแตะเพิ่มเติม เมนูแชร์ชีตจะแสดงขึ้นมา เมื่อเลื่อนหน้าจอลงไปเพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง Watch Video in PIP Mode with PIP Video จะแสดงขึ้นมา ซึ่งเราสามารถแตะเลือกเพื่อดู YouTube แบบจอเล็ก ย่อจอได้ทันที แต่ช้าก่อนครับ เพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องคอยมาเลื่อนหน้าจอแชร์ชีตนี้ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแก้ไขการทำงานด้านล่าง จากนั้นเลื่อนไปยังรายการ Watch Video in PIP แล้วแตะปุ่มบวกสีเขียวด้านหน้า เพื่อเพิ่มคำสั่งนี้ไปยังรายการโปรดที่ใช้งานบ่อยๆด้านบนครับ เมื่อแตะเพิ่มแล้วเมื่อเลื่อนหน้าจอขึ้นไปด้านบน เพื่อนๆจะเห็นว่าคำสั่งย้ายมาอยู่ด้านบนแล้วครับ ไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนๆยังสามารถแตะเส้นขีด3ขีดด้านหลังค้างไว้ แล้วลากขึ้นหรือลงเพื่อย้ายตำแหน่งคำสั่งได้ด้วยครับ ตอนนี้เราจะย้ายคำสั่งไปด้านบนสุดเพื่อให้ใช้งานได้ง่าย ๆ จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เพื่อนๆจะเห็นว่าคำสั่งถูกเลื่อนมายังด้านบนสุดแล้ว ในครั้งต่อๆไปที่จะใช้งานก็แตะสั่งงานได้ง่าย ๆ แล้วครับ เมื่อแตะเลือกคำสั่งนี้ให้รอสักครู่ครับ เมื่อวิดีโอเริ่มเล่น เพื่อนๆสามารถกลับไปยังหน้าจอโฮมได้ทันที โดยวิดีโอจะเล่นเป็นแบบจอเล็ก ย่อจอแล้ว โดยเพื่อนๆยังสามารถแตะแล้วลากกรอบวิดีโอแล้วลากไปวางที่มุมทั้ง 4 ของหน้าจอได้ครับ อยากวางตำแหน่งไหนที่สะดวกต่อการดู ลากไปได้เลยครับ หรือจะลากไปที่ขอบของหน้าจอเพื่อซ่อนหน้าจอวิดีโอได้ฟังแต่เสียงเพียงอย่างเดียว เมื่อซ่อนไปแล้วถ้าต้องการแสดงกรอบวิดีโอใหม่ ให้แตะปุ่มรูปลูกศรเพื่อแสดงอีกครั้งได้ครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะ2ครั้งบนกรอบวิดีโอ เพื่อย่อขยายขนาดการแสดงผลได้ ปรับขนาดกรอบวิดีโอได้ครับ หรือจะใช้ 2 นิ้วแตะบนกรอบวิดีโอแล้วกางนิ้วออกหรือบีบเข้าเพื่อปรับขนาดหน้าจอก็ได้ครับ นอกจากนี้เพื่อนๆยังควบคุมการเล่นได้ง่ายๆ ด้วยการแตะบนกรอบวิดีโอเพื่อเปิดปุ่มควบคุม จากนั้นแตะเพื่อหยุดการเล่นชั่วคราวและเล่นต่อได้ รวมถึงการเลื่อนคลิปวิดีโอไปข้างหน้าและถอยหลังครั้งละ 15 วินาที หรือแตะปุ่ม X เพื่อปิดกรอบการเล่นวิดีโอนี้ หรือแตะปุ่มทางด้านขวาเพื่อแสดงผลแบบเต็มจอเหมือนเดิมครับ โดยในขณะที่วิดีโอกำลังเล่นนี้เพื่อนๆสามารถสลับแอปเปิดแอปต่างๆได้ โดยวิดีโอยังคงเล่นอยู่ต่อไปเหมือนเดิม สามารถปิดหน้าจอเพื่อฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้ครับ ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ เมื่อแตะเปิดหน้าจอขึ้นมาอีกครั้ง ก็สามารถแตะควบคุมการเล่นได้ สะดวกใช้น่าใช้มากๆ และเมื่อเปิดเข้าสู่หน้าจอโฮมก็สามารถดูวิดีโอต่อได้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการดู YouTube แบบจอเล็ก ย่อจอ เปิดจากแอป YouTube ได้โดยตรง สะดวกสุดๆ ห้ามพลาดแอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแอปนี้ ต้องมีไว้คู่เครื่องเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ